สู่กระบวนการที่เรียกว่าวิกฤตถึงขั้นติดลบเศรษฐกิจไม่ดีแต่ก็ไม่ดีแต่ก็ยังดีกว่าช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าตอนนี้ ฟันธงได้เลยคณะรัฐมนตรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดๆก็ตามเสี่ยงคุกทุกรายก็ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของปากท้องของพวกเราโดยตรง
อำเภอพนมไพรนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมาพร้อมกันเนี่ยตรงนู้นสุดลูกหูลูกตา ถามหน่อยว่ายังจำกันได้ไหม ไหนมีใครรอเจอพรรคเพื่อไทยอยู่บ้างไหม วันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยมาทีมใหญ่นะคะมาเพื่อมาเจอพี่น้องทุกท่านนะที่นี้เพราะว่าอยากจะมาขอบคุณค่ะขอบคุณจากหัวใจนะคะที่พนมไพรที่นี้เราได้ปาร์ตี้ลิสต์เยอะที่สุดในประเทศไทยค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะสสจิราพรของเราค่ะก็ยังได้คะแนนมากที่สุดด้วยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ดีใจมากๆที่ได้มาค่ะตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนถึงเพื่อไทยเราก็พร้อมค่ะที่จะดูแลพี่น้องต่อไป รู้สึก
แล้วก็ยังพูดถึงประเด็นเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตด้วยนะคะ บอกว่าปลายปีนี้แล้วเงิน
มีน้ำใช้อย่างสมบูรณ์นะครับเรื่องน้ำ เป็นประเด็นสำคัญในการทำเกษตรกรนะครับที่พวกท่านต้องการน้ำมีรัฐมนตรีชื่อน้ำแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำไม่มีปัญหาครับ
เป็นไง มีรัฐมนตรีชื่อน้ำแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องน้ำไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
อ๋อ เกี่ยวกันด้วยเหรอฮะ <laughs> เอาแต่ว่าเรียกว่ากรอนมันพาไป
ค่ะ
ก็เป็นลีลาบนเวที
คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติ
อ้าวนี่นะครับ
ไปพร้อมๆกันค่ะ
ดูสภาพแม่ค้าแต่ละคนนะครับ ขายดิบขายดีจนไม่มีเวลาพักเลยนะครับ วันนี้มากี่โมง
9 โมงกว่าเว้ย
ขายได้เท่าไหร่
270
วันนี้มากี่โมงครับ ป้านวลขาหมู ดอนเมือง มากี่โมงครับ
มา11 โมง
ขายได้เท่าไหร่แล้วครับ
ขายได้600 กว่าบาทแล้ว
มีเกียรติมีสังกะสีมีกินมีใช้ แน่นอนครับ
เริ่มต้นนะตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาปรากฏว่านายชัย วัชรงค์นะครับโฆษกกระทรวง ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่ประชุม คณะรัฐมนตรีนะครับมีความเห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ตามสำนักงบประมาณเสนอเงินจำนวน122 ล้านเข้าไปฮะ 122,000 ล้านบาท นะครับ โดยตั้งเป็นงบกลาง จ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และเพิ่มศักยภาพของเศรษฐกิจ โดยมีแหล่งเงินจากการจัดเก็บรายได้เพิ่มเติมนะครับ ใน งบประมาณเพิ่มเติม 10,000 ล้านบาทนะครับและเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลประมาณ 112,000 ล้านบาท สำหรับ จัดเตรียมงบประมาณครั้งนี้เป็นผลมาจากครม.เมื่อ 23 เมษายน 2567 เห็นชอบในหลักการโครงการเติมเงินจำนวน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต โดยใช้จ่ายจาก 3 แหล่ง ได้แก่ การบริหารงบประมาณปี 2567 จำนวน 175,000 ล้านบาท การดำเนินการผ่านหน่วยงานภาครัฐจำนวน 172,300 ล้านบาท งบประมาณปี 2568 จำนวน 152,700 ล้านบาท ขณะที่ มติเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 นะครับเห็นชอบแผนการคลังระยะกลางปี 2568 ถึงปี 2571 ฉบับทบทวนครั้งที่ 2 ประกอบกับ ตามปฏิทินงบประมาณฉบับเพิ่มเติมปี 2557 กำหนดให้ครม.พิจารณา ให้ความเห็นชอบนโยบายงบประมาณวงเงินงบประมาณและโครงสร้างงบประมาณเพิ่มเติมปี 2567 ในวันที่ 4 มิถุนายน 2567 ทั้งนี้สำนักงานงบประมาณได้ประชุมหารือให้เป็นไปตามพรบวิธีการงบประมาณปี 2561 โดยงบประมาณ วงเงินงบเพิ่มเติมปี 2567 มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการตามมติ เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 สำหรับการดำเนินการโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาล โดยที่ประชุมกำหนดงบประมาณเพิ่มเติมปี 2567 122,000 ล้านบาท สลับงบกลาง รายการค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจโดยมีแหล่งเงินจากการจัดเก็บรายได้ที่เดิมไม่ได้กำหนดไว้จำนวน 10,000 ล้านบาทและเงินกู้ชดเชยการขาดดุลงบประมาณ 112,000 ล้านบาท สรุปง่ายๆรัฐบาลจะไปกู้ อีก 120,000นะครับและตอนนี้ก็เอาเงิน ผ่านครม.นะครับ เพื่อที่จะออกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับก็จะมีคน 14.98 ล้านคน จะได้เงิน นะครับแต่รัฐบาลจะไปทำการกู้เพิ่มเติม เรื่องนี้เราเคยคุยมาหลายรอบแล้ว นะครับว่าดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันทำไม่ได้ 1 ขัดต่อรัฐธรรมนูญ 2 ขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลัง 3 ขัดต่อพรบเงินตรา แต่รัฐบาลเศรษฐาทวีสินโดยเฉพาะรัฐมนตรี ยืนยันผ่านงบประมาณไปรอบแรกแล้วนะครับ หลักการคราวนี้เข้าสู่รายละเอียดแล้ว ผมเรียนหุ้นส่วนนะ เมื่อไหร่ที่เขาทำ ผมยืนยันเลยไม่ต่างจากคดีจำนำข้าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นคนแรกที่ต้องรับผิดชอบ2นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ และ3คณะรัฐมนตรีทุกคน จะต้องรับผิดชอบ ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา เพราะในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เนี่ยการจะเอาเงินมาแจกได้ประเทศต้องเข้าสู่สภาวะวิกฤต ยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์โควิด -19 เท่านั้น นะครับ ถ้าไม่วิกฤตถึงขนาดนั้นไม่สามารถจะนำเงินมาแจกให้กับประชาชนได้เพราะ ป้องกันนักการเมืองพรรคการเมืองเอาเงินภาษีของประชาชนไปกู้มา แล้วเอามาแจกและบอกว่าเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองพวกเขาเป็นคนเอามาแจกให้ ซึ่งนักการเมืองพรรคการเมืองทำอย่างนี้มาหลายยุคหลายสมัย ตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมาในยุคทักษิณชินวัตรก็เลยมีการเขียนรัฐธรรมนูญไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าว ปัจจุบัน สถานการณ์ของประเทศไทยโดยเฉพาะ GDP อยู่ที่ 2.45 นะครับ ซึ่งไม่ได้เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าวิกฤตถึงขั้นติดลบเศรษฐกิจไม่ดี แต่ก็ไม่ดีแต่ก็ยังดีกว่าช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าตอนนี้ ฟันธงได้เลยคณะรัฐมนตรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดๆก็ตามเสี่ยงคุกทุกรายขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ Kick.